Morning โอ้ยถึงเวลาอาบน้ำแล้วขึ้นไปอ้อยพี่อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำดีกว่าชื่อชุดชื่อชุดชื่อ ลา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  เสร็จแล้ว เข้าห้องน้ำก่อนนะ ลาลาลาเสร็จแล้วกดชักโครก ตื้อ เสร็จแล้วล้างมือเนี่ยเนี่ยโอเค ลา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 เสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ปิดห้อง ไปดีกว่า เปลี่ยนชุดก่อน ชุบชุบชุบ แต่งตัวเสร็จแล้วเป็นยังไง ไป นอนดีกว่า นี่ค่ะ เฮ้ยไม่ง่วงเลยดูโทรศัพท์ดีกว่า แชะแชะแชะ ยังไม่ง่วงทำงาน ก่อน งาน I will see อะไรดี เสือเสือ สวีไงล่ะ ใครมากดกิ่งเนี่ย อืมใครอ่ะเออเออเอาก่อน อืมใคร ก็ไม่มีใครหนี ใส่เออเออเออใส่ แกแก อย่าคิดว่าฉัน ไม่รู้เลยมันมา เอา จบกันเพื่อน เสียงด้วยนะ ไม่นอนเลยดีกว่า นั่งแล้ว เออ แกน่าไม่ได้เหรอเกะกะ เช้ายังเนี่ยถ้าเกิด เออยังไม่เช้าพรุ่งนี้ก็ต้องไปเรียน เรียนเจอตีห้าไปอาบน้ำดีกว่า แล้วแม่เดินตามมา อาบน้ำ อืม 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 อืมเสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดดีกว่า อืมชุดนี้เนี่ยอะไรเดี๋ยวไอ้พี่เก๊ก กระโปรงนักเรียน นี่ไง ยังไงก็มันไม่หาแล้ว เสร็จแล้วไปกับเปิดไฟ ไปตึก ว่าให้อะไรดีเดี๋ยวโอเค เปิดไฟเลยอุ้ยเช้าพอดีเลย ไปหยิบกระเป๋าแม่คนเออไม่เก็บไว้เลยเนี่ย อืมนี่ไง ยืดตัวก็เออ อืม ชุบ มาเจอแล้ว เออไปโรงเรียนดีกว่า นี่เรากินข้าวทำกับข้าวเองต่ออีก เดี๋ยวนิดนึงนะหาข้าวข้าวก่อน ชุบ ได้แล้วไปกินกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วค่ะมันกดกิ่งไว้แกเออ โอเคดีเสร็จเลยกินข้าวดีกว่า เงียบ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 อร่อย สุดยอด โอเค ไปเรียนดีกว่าปิดไฟ เฮ้ยปิดไฟ ไปเรียนนี้เปิดผ้าก่อนโอเค กลับรถก่อนหารถก่อน เอออะไรไปเรียนดีเออ เฮ้ยเราไปเรียนรถตู้จะมารับตอนนี้ดีกว่าก่อนดีกว่า รถตู้มารับแล้วตู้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 เอ้ยเป็นไงเนี่ย รถตู้ฉันแล้วเด็กน่าจะอยู่ในบ้าน เออน่าจะหาของอยู่บ้านเด็ก โอ้ยเขาอยากจะปลุกเลยเพิ่งเข้ามาเรียนเนี่ย อยู่แต่ตู้ อ้าวรถตู้มาแล้วไปดีกว่า ไปเลยค่ะ โอเคจ้ะลูก ไปเลยนะโอเค โอ้ รถช้ารถช้า รถจะพังโอ้ยข้าขับไปใช่ไหมเนี่ย โอ้ยนะ รถพังขอเช่ารถก่อนนะ กว่าจะยกได้โอ้ยเนาะ ไปกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวโดนไล่เพิ่งมาทำอะไรนี่อ่ะ ขับรถไปแล้วปกติขับรถแต่มอเตอร์ไซค์มา โรงเรียนแล้วลงจากรถ อืม ให้ปิดปิดไฟเนี่ยเออ เรียนดีกว่า หำหาม หนึ่ง บวก เก้า หมวกก็ง่ายๆ ก็ได้ สิบ อืมสิบ ตึงตึงตึงตาหมดเวลาแล้วอันนี้ หาหัวหน้าห้อง อืมไปดีกว่า ไปแล้ว กินข้าวก่อน อืม เออไม่มีใครขายหรออ๋อหยิบฟรีแน่นอนเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหยิบฟรี เอาเป็นเออเอิ่มแม่คะวันนี้ลานี่ต้องจ่ายตังค์ให้เขา เวลาคุณครูก็ลาแล้วก็ต้องทำเองเหมือนเยอะอะ ครูไอ้นี่ครูจะ ก็ได้ค่ะได้ค่ะ จะไปนะให้แล้ว เอาอะไรกินดีเออกิน แอปเปิ้ลละกันกินพิซซ่าดีกว่า อร่อยกินน้ำดีกว่า เอาน้ำมันมีละกันน้ำนี่ นี่และ อ่ะอ่ะอ่ะ แล้วมันนอนไหนเนี่ย เพื่อนก็คือนักเรียนคือชุดนี้นะเพื่อนไม่ใช่ชุดนู้นนะเพื่อน โอเคมาเรียนต่อดีกว่า หนึ่ง บวก เจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดโอเคก็ได้ เออ โอเค เธอนี่ที่นั่งเรา เธอนี่นั่งเราแล้วที่นั่งเราแล้ว ทำไมไม่รู้ นี่แหละ ลุกไหม บอกให้ลุกลุก อืมอืม เดี๋ยวหีบอะไร ดิงดิงดิงเฮ้ยเลิกเรียนแล้วกลับบ้านดีกว่าไปส่งเลยมันอยู่ดีแหละฮะไฟ อืมแล้วเราอะไร เจ็ดบวกสาม กลับบ้านดีกว่าโอ๊ยรถเลยมารับแล้ว ขึ้นรถ เออ ไปดีกว่า ชน ไปดีกว่า โอเค ดีเลี้ยวดีมากนักเรียนทั้งหมดโลก ห้า ไปดีกว่าเข้าบ้านดีกว่าเออจ้าจ้า
ไม่ร้อนจัง
ตัดภาพตอนทำงาน ตัดภาพตอนทำงาน